โอเค โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการวิ่งวันนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะวิ่งแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
โอเค ต่อไป pace หกค่ะ pace หกค่ะ โอเค พร้อมไหมคะ ไหนใครนำเอ่ย ใครนำเอ่ย โอเค พร้อมนะ Ready กดนาฬิกานะคะ Ready set
อ้าว ลืม
go ไปค่ะ
ลืมเลยนะเนี่ย
มาค่ะ pace เจ็ดของเรา คนเยอะเชียวพร้อมไหมคะ ด้านหลังพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ กดนาฬิกาเตรียมรอเลยนะคะ เดี๋ยวหลังจาก pace หก
นี่ ได้ได้พี่อันนี้ได้ โอ้ ย้อนแสง <laughs> มันย้อนอ่ะไม่เอก มืดมืดอ่ะ มืดอ่ะ ย้อนแสง พอแล้วพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ไหว
พักก่อนพักก่อน
ขาข้างไหนเหยียดไปด้านหลังขาข้างนั้นจะตรึงมา stretch ค้าง ยก
โอเค หน้าแคมป์นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่กันก่อน ระหว่างนี้ก็ลองเล็งเพื่อนไว้นะคะสามคนเดี๋ยวเราจับกลุ่มมารับอาหารด้วยกันนะคะ
พี่ เราก็สามคนนี่ไง
ขอไปถ่ายรูปหมู่ด้วยกันก่อนนะค
อาหารนะ
สี่คนสี่คนในบาสด้วย
ะ
สี่หรือสาม
สี่บาสด้วย
ไปค่ะเรียนเชิญค่ะถ่ายรูปหมู่กัน
ฮะ
ของผมไอ้นั่นแหละ
ผู้หญิงไง
ไม่ใช่ไอ้ไอ้มันต้องงัดขึ้นด้านนู้นพี่เพราะเพราะของมันอยู่ด้านนี้อ่า
อืม อ๋อ เป็นไงล่ะ
พี่ยังไหมเนี่ย ยกโต้มา
เขาเสีย
ไนกี้ไง
อ๋อเออเท่ดีอ่ะ
ไงล่ะ พี่เดชได้มีเหรอ
เป็น
ไม่มีไม่มี
อีกิเดนปีปีโควิด
เออ
อ๋อนี่พี่หมูมีเสื้อไนกี้ด้วยเอคิเดนปีโควิดเหรอ
อ่านี่ ใช่ใช่
เป็นไงครับพี่หมูมางานวิ่งวันนี้
ยอดเลยครับ
สิบกิโลใช่ไหมพี่
บรรยากาศดีครับบรรยากาศ
วิ่งในสวนมีกาแฟ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดีที่ไม่ตาย
มากกว่า มากกว่ากาแฟครับเยี่ยมครับ
น้ำส้มด้วยครับ <laughs> มีน้ำส้มด้วย
น้ำสลับ
ไม่ใช่น้ำส้มนะพี่
สับปะรดสับปะรด
รถเหรอ เสือกสุขภาพ
ถ้างานวิ่งมันง่ายไงพี่
นี่ก็วิ่ง
ถ้า รองเท้าเอาสัมภาษณ์คนใส่รองเท้าเขาดิ รองเท้าเขาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
อ่าเขารองเท้ามาให้ลอง
นี่สัมภาษณ์ นี่สัมภาษณ์บาสนี่
เนี่ยบาส
สนุกค่ะ สนุกมากเลย สนุกมากเลย เป็นไงบ้างวิ่งไปกี่โล
พูดได้เหรอคะ
พูดได้พูดได
เอาในใจหรือเอาของจริง
้ โอ้ยเก่งมาก เก่งมาก กี่โลคะ
ไปด้วยกันค่ะแปด
ไปด้วยกัน คนนี้ครบใช่ไหมคนนี้เกิน
สิบโลค่ะ
เก่งมากค่ะทุกคนเก่งหมดเลย
เป็นตัวแทนกลุ่ม
จริงๆก็คือ
วิ่งวิ่งห้าหลงอีกห้า
เนี่ยแหละเรา เอาชนะตัวเองตั้งแต่บนเตียงได้ก็เป็นอะไร
วิ่งห้าหลงอีกห้า
แรงดีมากไปลงไหนมา
ที่ดีมากแล้ว ใช่ คือคนอื่นเขานอนอยู่ไง เราออกมาแบบเราเอาชนะใจตัวเองขึ้นมาแบบ สดชื่น เป็นไงคะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
<laughs>
ต้องถามว่าไปหลงไหนมา
ไปหลงที่ไหนมาคะ
ไม่หลงค่ะไม่หลง
อ๋อ enjoy enjoy part ไหนสุดคะ
มากิน
หากิน
กาแฟอร่อยกาแฟอร่อยมากค่ะ
กาแฟอร่อย
กาแฟดีไหนบอกพูดพูดดังๆให้หนุ่ม
อยากเอากาแฟกลับบ้านมากเลยค่ะ
โอ้ยหนุ่มๆได้ยินไหมคะ
อยากเอาเครื่องกาแฟกลับบ้าน
ครับ
ชื่อดาค่ะ
ชื่อดาเนาะมาร่วมงานของ Nike X
ใช่
Fake Runner
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ ก็วิ่ง สิบเค ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆนักวิ่งเยอะเลย อาหารกาแฟนี่เต็มมากค่ะ
หลักๆเป็นกาแฟเนาะกาแฟอร่อย
กาแฟดีมากค่ะ
เคยมาร่วมกิจกรรมของทาง Nike บ่อยไหมครับ
มีร่วมอยู่บ้างค่ะ นี่เป็นครั้งแรก ๆ เลย
อ๋อ เคยวิ่งระยะไกลสุดเท่าไหร่ครับตอนนี้
สิบเค นี่แหละค่ะ
อ๋อสิบ เค
<laughs> เคยวิ่ง สิบห้าเค ครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้นเขา
อ๋อ
วิ่งไปพักไป
อ๋อ
สิบเค นี้ยังเป็นระยะที่ฝึกอยู่
มีงานที่ลงไว้เป็นทางการไหมครับที่จะไปวิ่ง
มีงานท่าเรือค่ะ
อ๋อท่าเรือฝาก
งานหน้า
ไอ จี หรือ Facebook ให้ติดตามได้เลยครับ
ค่ะไอจี ยาดายุวะนะคะ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้เลย
ได้ ครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ยาดายุวะค่ะ Y A D A Y U W A
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะชื่อมินค่ะ ไอจีชื่อคุณวรัตน์ก็ได้ค่ะ
อ๋อวันนี้มาร่วมงานของทาง Nike X Fake Runner เป็นอย่างไรบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะไวบ์ดีแต่เช้าเลย แล้วก็ชอบงานแบบนี้มากๆ เวลาตื่นเช้ามาแล้วได้มาวิ่งกับเพื่อนๆ คือแบบดี
นอกนอกจากได้ออกกำลังกายแล้วมี
มีของกินด้วย
หลักๆงานนี้ของกินเป็นเป็นกาแฟ
ใช่ มีกาแฟ มีครัวซอง กาแฟดีมากบอกเลย งานนี้คือจริงๆ ถ้าถ้าอยากมาไม่ใช่แค่มาวิ่งอย่างเดียวคือมาได้กินกาแฟด้วยค่ะ ชอบ
มีลงงานวิ่งไหมครับ งานวิ่งที่ลงไว้
งานวิ่งมีลงเรื่อยๆเร็วๆนี้มีลงท่าเรือไว้
เร็วๆนี้นะครับ พอพอ อ๋อท่าเรืองานเดียวกับน้องเมื่อกี้
ใช่ ลงท่าเรือไว้ไปด้วยกันเวลาไปก็ไปวิ่งด้วยกันเรื่อยๆ
เลย ก็คือไปวิ่งสนุกเนาะ
ใช่ใช่ไอจีติดตามได้ที่คุณวรัตน์ค่ะ
ครับ
K H U N dot แล้วก็ W A R A A T ค่ะ คุณวรัตน์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ พลอยค่ะ
วันนี้มาร่วมงานของ Nike X Fake Runner
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
งาน
บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็ pacer นำดีมาก ที่สำคัญคืออยู่ในมือเลยค่ะ
อ๋อมี
ขนมครัวซองจากร้านเคนอร่อยมากและกาแฟนะคะ จากพี่หนวด Fake Runner ดีมากค่ะ
แล้ววิ่งเหรอครับ ได้กี่กิโล
อ๋อพลอยวิ่งไปสิบโลค่ะ
อ๋อสิบโลตามเป้า
สิบโลเลยตามเป้าตามเป้าตามตามไปเรื่อยค่ะ
ที่งานที่เขาจัดเลย <laughs> แล้วน้องพลอยลงงานไหนต่อครับในงานวิ่ง
ตอนนี้ยังยังไม่มีเลยค่ะเหมือนเดิมนะคะ
ยังไม่ อ๋อ
ฝากชวนพลอยได้นะคะ ไปด้วย ชวนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ บาย
<laughs>
เอาไม่ใช่เหรอ